บรรยากาศตำบลหินปักครับพอดีหลวงตาหลวงตาพักเท้าอยู่ ผมก็เลยเดินออกมา เดินคุยกับชาวบ้านนะฮะลูกเอ่อลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา ประชาชนที่เขาศรัทธาเลื่อมใสหลวงต่อหลวงตานะ ผมก็เดินมาคุยมาเรื่อยนะฮะ ก็ให้เป็นคลิปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันนะครับ เป็นบรรยากาศเกี่ยวกับหลวงตาบุญชื่นเดินธุดงค์หนึ่งพันห้าร้อยกิโลจากภูเก็ตนะครับ จากภูเก็ตถึงนครพนมนะอาจจะระยะทางน่าจะมากกว่านั่นแหละ แต่ก็ระยะทางที่ก็ตั้งไว้นะฮะที่หลวงตาตั้งไว้ก็คือหนึ่งพันห้าร้อย นะฮะกิโลเมตรนะครับ บรรยากาศตรงหน้าบ้าน นะฮะตรงนี้อีก จุดหนึ่งครับตำบลหินปัก อ่ากิติก็ต้องขอโทษได้นะครับ ก็อาจจะใช้ศัพท์ผิดบางครั้งนะครับนะ เอาเป็นว่าความตั้งใจครับ เอาความตั้งใจแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านธาราภูมิครับ อ่าโอเคครับ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้านนะฮะ นะฮะบ้านสำโรงน้อยนะฮะนี่เข้าเขตสำโรงน้อยแล้วเนี่ย ครับ ก็เลยบ้านหมี่มาแล้วครับ บรรยากาศนะฮะ สั้นๆคลิปสั้นๆครับ